E250 ครับ หัวฉีดเป็นชนิดเดลไฟอาการแบบเหม็นควันออกท่อไอเสียแบบโอ้โห ก็อาการที่มันเหม็นควันก็คือเนี่ยฮะพอเรากดแรงดันเข้าไปนะครับ น้ำมันหยดเลยเยิ้มเลยนะฮะหัวฉีดรั่วซึมนะครับ เป็นหัวฉีดเดลไฟนี่ครับหัวฉีดตอนนี้ไม่ได้ใส่ไฟนะครับ ก็มีอาการหยดแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะพอกดเข้าไปเนี่ยหยดตลอดเลยนี่ครับเหม็นแสบจมูกเลย ต้องเดินหนีกันเลยทีเดียวนี่ครับอาการหยดคือแรงดันใช้ได้นะครับ ปกติดี เป็นแบบนี้ทั้ง4หัวก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนปลายใหม่ถอดมาล้างเลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรากำลังจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ พวกปลายหัวฉีดนมหนู นี่ครับพอเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ปลอกหัวฉีดสภาพแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เสียนะครับ มันเป็นสีของความเก่าไม่ใช่สีสนิมอะไรนะฮะ เพราะว่าเราดูแล้วถ้าใช้ได้ก็ใช้ต่อไป ไม่ต้องเปลี่ยนยังไงครับ หน้าสัมผัสยังเต็มอยู่ นะฮะเปลี่ยนแต่ปลายหัวฉีดก็เพียงพอแล้ว อันนี้เป็นปลายเก่าที่เราถอดออกมาก็มีอาการรั่วหยดแล้วครับ ชัดเจน แล้วก็เป็นนมหนูตัวนี้ เกก็สีมันค่อนข้างก็เหลืองๆอย่างนี้แหละครับรถมันหลายปีเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วครับ ตอนนี้กดเลยฮะ ตอนนี้ก็มีแรงดันอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำมันรั่วหยดเลยแม้แต่น้อย นี่แหละฮะแรงดันก็กดอยู่ตั้งนานแล้วอันนี้กดคาเครื่องอยู่ตั้งนานแล้วนะครับเราทำการใส่ให้ เพื่อ confirm คุณภาพมาตรฐาน test หัวฉีดน้ำมันก็เฉลี่ยใกล้เคียงอยู่ใน range ที่รับได้ทั้งหมดนะฮะ ผมก็ติดเครื่องอยู่แล้วผมก็มาดมควันน่ะ ชื่นใจไม่มีเหม็นเหมือนเมื่อกี้แล้วครับ ชื่นใจมากเลย ก็เพื่อนๆนะครับที่รถมีอาการเหม็นควันท่อเสียแบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ อย่างคันนี้ก็เช็คออกมาเป็นหัวฉีดรั่วหยดหยดเยอะมากๆเลย ก็ทำการเปลี่ยนนมหนูเข้าไปมันก็หายรั่วหายหยดก็หายเหม็นนะครับ อาการคงมีแค่นี้แหละที่ว่าควันขาวกับกลิ่นเหม็นกลิ่นน้ำมันนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของ BKK หรือว่าสแกน QR Code แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้นะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ